นาทีต่อไปนี้เรียกว่าเป็นนาทีที่ลุ้นระทึกเหลือเกินนะคะ หลายคนเนี่ยก็คือเป็นห่วงมันมีอุบัติเหตุรถชนค่ะ เหยื่อคือคุณตาอายุตั้ง 94 ปีแล้ว หลายคนหวั่นใจว่าตาแกจะรอดหรือเปล่านะคะ โดนชนอย่างแรงขนาดนั้นแล้วตาดูสิคะพยายามที่จะข้ามถนนนะคะคุณผู้ชมคนอายุ 94 อ่ะจะเดินเร็วขนาดไหนเป็นไปไม่ได้อะค่ะอันนี้คือแกก็คงระมัดระวังที่สุดของแกแล้วนะ
อืม
และแกก็เหมือนไปหยุดอยู่กลางถนนนะคุณผู้ชม ถามว่าตรงทางม้าลายไหมมันก็ไม่เชิงว่าตรงซะทีเดียวแต่มันก็อยู่บริเวณนั้นแล้วเนี่ยค่ะมีรถสองแถวคันนี้มา
โอ้โฮ
จังๆเลยอ่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะบริเวณจุดข้ามทางม้าลายหน้าสถานีตำรวจสภ.เมืองพัทยาถนนเลียบชายหาดพัทยากลางอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ แก ล้มนอนอยู่กลางถนนนะคะหลังเกิดเหตุในเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาช่วยเหลือนำตัวผู้ประสบภัยส่งโรงพยาบาลทราบชื่อคือแกชื่อตาโอดอายุ 94 ปีเจ็บค่ะแขนหักและอาการค่อนข้างสาหัสเลยยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในอำเภอบางละมุงนะคะโดยทางม้าลายจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าสถานีตำรวจเมืองพัทยาตำรวจก็สันนิษฐานว่าคุณตาโอดแกน่าจะเดินข้ามถนนเพื่อจะไปเดินออกกำลังกายริมชายหาดพัทยาทีเนี้ยระหว่างที่ตายืนหยุดอยู่กลางถนนน่ะคนขับรถสองแถวน่าจะไม่ทันระวังก็เลยพุ่งชนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะส่วนเรื่องของการดำเนินคดีหลังเกิดเหตุคนขับรถสองแถวก็มาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็บอกว่ายอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งรับปากว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดของคุณตาโดยตำรวจนัดคนขับรถสองแถวกับญาติของตาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปขอให้ตกลงจบกันด้วยดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้อาการของตาที่สาหัสอยู่นะตอนนี้เนี่ยให้ฟื้นตัวโดยเร็ววันนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะอีกเหตุการณ์เนี่ยเรียกว่าเฉียดตายเหมือนกันมีหญิง2คนค่ะขี่รถจักรยานยนต์นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันถูกรถบรรทุกไม่แบบเป็นรถบรรทุกโม้ปูนนะคะชนอย่างจังเลยดูกันค่ะ คุณผู้ชมดูกันทันไหมอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่ขี่รถอ่ะดีดตัวออกมาจากรถมอเตอร์ไซค์ของเธอที่อยู่ใต้รถของใต้ล้อของรถโม้ปูนอยู่แล้วค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ นาทีเฉียดจริงๆกล้องหน้ารถที่ขับสวนมาบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้พอดิบพอดีนะคะ หญิงสาวสองคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์นั่งซ้อนท้ายกันมาตามถนนจู่ๆเสียหลักไปล้มตรงไหนไม่ล้มไปล้มหน้ารถบรรทุกโม้ปูน แล้วฝั่งนั้นเขาก็มาไม่ใช่ช้าค่ะ ก็ใช้ความเร็วประมาณหนึ่งพุ่งชนเข้าอย่างจังนะคะนี่เคราะห์ดีที่หญิงสาวสองคนสติดี รีบลุกวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุได้ทันรอดตายหวุดหวิดเพียงเสี้ยวนาทีจริงๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ นาทีนี้รถจักรยานยนต์เอาไว้ก่อนนะคะ เอาชีวิตของตัวเองออกมาก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ